วันนี้เราจะมาผสมตัวละคร Marvel กันนะครับ หลังจากเข้าไลน์มาแล้วกด Select Model สีชมพูนะครับ จากนั้นเลือกการ์ตูนนะครับอ่าแล้วเราก็จะเลือกโมเดลที่เราจะใช้ทำวันนี้ครับจะชื่อ Cosmic Babies นะครับ กด Set Model ปุ๊บอ่าระบบตอบรับแล้วว่ารับโมเดลครับ กด Sample Prompt จะมี prompt ขึ้นให้เลยนะครับ สีเขียวอ่ามาแล้วครับ อันนี้เป็นไอรอนแมนผสมซูเปอร์แมนนะครับ นี่กดภาพใหญ่ขยายได้ด้วย จากนั้นเราลองผสมตัวอื่นดูนะครับอ่า Copy prompt ข้างบนลงมาวางได้เลย แต่เราเปลี่ยนจากไอรอนแมนเป็นอ่าเป็นฮันนะฮะ กับอะไรดีสไปเดอร์แมนอ่าลองดูนะครับว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง กดส่งข้อความปุ๊บ ภาพขึ้นมาฮะ กลายเป็นโอ้โห เท่ไหมฮะ ฮันผสมสไปเดอร์แมนอ่าเดี๋ยวเราลองใหม่ลองตัวอื่นบ้าง เอาตัวอะไรดีอ่าเอาเป็นอ่าทอแล้วกัน ทอกับใครดีฮะ เดี๋ยวเราอ่าเป็นไอรอนแมนอ่าเดี๋ยวเราลองดูนะว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง ว้าวโคตรเท่อะโอ้เพื่อนๆลองผสมดูได้เลยครับ